ดีค่ะ
ได้ยินบ่
เลขสนดยังโมหูค่ะ ที่ว่าเจ็ดสี่บ่
เลข เออ
สนดเจ็ดสี่บ่
เจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่บ่สนดนะ
จะโนดหนึ่งเจ็ดสี่
แต่ว่ามือว่านนี่เจ๊แดงเพิ่นส่งอยู่กลุ่มพระว่านน่ะ
หนึ่งเจ็ดสี่ชม
หนึ่งเจ็ดสี่
อืมหนึ่ง
วันจันทร์
เอา
เจ็ดสี่
เอาคำสนดกับเจ็ดสี่บ่
ครับคำชะโนดเจ็ดสี่
ผู้ผู้ใดไปเอามา
อันเข้าเจ้าเอามือมือเข้าเจ้าเปิดละ
อ๋อบอกโอ้มึงเขาเจ้าเปิดหนึ่งเจ็ดสี่บ่
หนึ่งเจ็ดสี่
โอ้แม่นวะเจ๊แดงก็บ่ฮู้ข่าวเด้นี่
มือเข้าเจ้าเปิดละ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ จ้าเจ๊แดงมาแล้ว มาขอโชคขอลาภขอหวย ไปให้ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน ได้ไหมคะ
แก้วจ๋า
ได้ไหม
เป็นมันขาดเลย
มาขอตัวเลขค่ะ ขอโชคขอลาภจะได้ไหม
แก้ก็ว่าไง
ฮะ
ว่าเราบ่เสียเสียอยู่
อ๋อบอกแล้วบ่เชื่อว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อ เสียเสียค่ะ
เชื่อ เชื่ออยู่จ้า
เสียอยู่เว้าไหม
แก้วจ๋า
ออก ออกตัวใดน้อแก้วจ้า แก้วจ้า
เพิ่นบอกเพิ่นบอกถึงเอาเทียไป
ถือถือกับถือเขาเจ้ากันละออกยุดถือตัวเขากันกันไว้
ค่ะ
อ๋อ
บอกแก้ก็ว่าไง
ค่ะ
โอ้เพิ่นบอกว่าเว้าบ่
คนมาบ่ค่ะ
มา
เชื่อว่าซั่น
ว่าว่า
มา
คนมาเยอะบ่ค่ะ
บ่เสียเจ้าคนนั่นนี่ว่าซั่น
เออมามาห่าง
เออเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
ห่างห่าง
เว้าบ่เชื่อจักคน
ค่ะ
เชื่ออยู่
เชื่ออยู่บอกแหน่
<laughs>
แต่ว่าจะเริ่มเริ่มทยอยสิเขามาแล้วล่ะ
ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะเนาะ
เข้าพรรษาเด้
มาเรื่อยๆ
สิเข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็สิให้โชคมั้ง
หาเพิ่นให้โซ่กับพากันไปเรื่อยๆเนาะ
บอกแก้ก็ว่าไง
บอกบ่เชื่อซุมื้อนี่
อ๋อ
เสียยุ่นละบอกว่าจัง
เชื่ออยู่
บอกให้มันถูกคนก็สิเสียตัวแก้วจ๋า บอกให้มันถูกตัว ให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมผู้อยู่ทางบ้านแหม
สามงวดจะได้เฮียสามหมื่น
บ่ โอ้บอกซุงวดบ่
วิ่นเราได้นี่
วิ่นเลยเด้อ
บ่
วิ่นเราได้นี่
เอางวดนี่ล่ะเจ๊แดงมา สิได้ เนาะ
สามงวดเราได้วิ่นเราดิ โบ้
โอ้
ย
บ่ต้องมาหัวเราะเยาะ
ยหัวหัว
เอามาหัวเราะเยาะ
หัวจอเยอะเว้ย
เออหัวเราะเยาะ หัวเยาะเย้ยกัน
เดี๋ยวจะไปไทยกัน
โอ้หมูคนมาหลายคนคอยหัวเนาะ
ว่า
ฟังฟังอยู่ ฟังอยู่สิบอกตัวใด
อืม
ตัวใด
ถามมาโลดดอกภูเขากัน
อืม
บอกแก้ก็ว่าไง
สามงวดวิ่นเลย
เนี่ยบอกบ่เชื่อก็บ่เชื่อนี่ว่าซั่น
บ่แม่น บอกบ่เชื่อคันคนเชื่อนี่
มีมี
อ่าคันคนเชื่อนี่ก็สิได้แม่นบ่ แก้วจ๋า
ซื้อบ้านหยังก็พ่อนี่
ได้ตรงหัวท่อง
บ้านดงหม้อทอง นกบ้านดงหม้อทอง
ตำบลดงหม้อทอง
แต่ก่อนก็เป็นทีฮือฮากันอยู่
อำเภอบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัด
ซื้อเพิ่นบ่แก้วจ้า
จังหวัดนี้ฮะจังหวัดสกลบ่ฮะ
อยากได้หยังอยากได้หยัง
แก้วจ้า
วัดสกลเนาะบ้านม่วง
อยากได้หยัง
แก้วจ้า
แก้วจ๋า
เออ
เว้าม่วนม่วน
เอิ้นเดือนด้วยเอิ้นเดือนด้วย
เดี๋ยวตะกึ่งเอิ้นดู
เดือน
เดือน
กึ่งไหม
เอิ้นเดือนด้วย
<laughs>
แก้วจ้า
เจ้าอะไรเดือนนั่นสิ
เดือนมาแล้วต้องให้โชค เจ๊แดงมาแล้วต้องได้โชคเนาะ
แก้วจ้า
แก้วจ๋า
เดือนมันว่า
เจ๊แดงเรียกเจ๊แดงเนอะสิให้รางวัลใช่ล่ะ เอามาได้หรอบ่
เลขตัวเก่า
อ๋อ เอา เจ็ดหกสี่เอามาแต่ไส
เจ็ดหกสี่
หกสี่เจ็ด
อืม
สิบห้า
เลขมัน
เอามา
สิบหก
ซับกัน
แต่ไส
มาแต่ไสคะนี่
นี่หมองมาอยู่
งวดบ่หันบ่เจ็ดหกสี่หรืองวดนี้
เดี๋ยวนี้หมองมา
อืมเลขตัวเก่า
หกแปดบ่
นะข้าพิการของ
อืม
เจ็ดหกสี่ตัวเก้าน่ะ
บ้านเพิ่น
อืม
หกสี่เจ็ด หนึ่งหกหนึ่งห้า
สิซื้อ อืมสิซื้อเลขตัวเก่าเลย
อ๋อ
อะไรค่ะ
หกแปด
จังว่าจังตัวไป เลยมาหาเบิ่งเลขนกเห็นไหมเลย
จ้า
มันไปเข้ากันกันนี่
อืม บอกเจ้าอยู่บ้านใด
อืมฝากไปนี้ละ
อ๋อมาหาเลขนกคือกันแมันบ่
มาหาเลขนก
อ๋อ
ถือซี่งวดซ้อนบ่ได้เป็นเงินเครียดเสียสุดในบัดเฮาสิเอาอืม
ถูกซี่งวดซ้อน บ่ได้เงิน
บ่ได้เงิน
เป็นหยังคือบ่ได้เงิน
งวดเก้าห้าห้าเก้าเจ้าของบ่
เบิ่งสักก่อนครับท่านผู้ชมมา
เขาบ่กลับให้
ถามกับคุณพ่อครับ
เขาบ่กลับให้
เขาบ่กลับให้เล่นตัวละสองแสนเขาบ่กลับให้
อยู่บ้านดงหมอทองนะครับท่านผู้ชม
อ๋อเขาบ่กลับให้
เป็นเคย
อ๋อยังยังบ่มีบุญยังบ่มีดวง
ขาดมาแต่งวดนั้นเลย
ยังบ่มีดวง
ผมครับ
ต้องบูชาจับเงินจับทองไปเบิ่งเจ๊แดงโชคลาภสิมาเสียเด้อ
แต่ว่าหั่น ขาดมาแต่งวดนั้นน่ะเสียเลย
อืม เจ้าบูชาจับเงินจับทองนำเจ๊แดงเด้อคันเจ้าบ่โชค จะโดโทรไปด่าเจ๊แดงโลด
<laughs> บูซ่าแบบไหน เอา
อ้าว
แบบไหนเดี๋ยวนี้
อ้าว
ให้พ่อมาขอเบิ่งในเมื่อกี้นี่พ่อ
เลข
แต่ว่า แต่ว่าจับใส่เอาจะจับจุดอยู่เดี๋ยวนี้จักเสียวตัวใด
นี่ครับท่านผู้ชม
เจ็ดสี่
อืม เนาะ เอ้เข้ากันเบิดเนาะงวดนี้เนาะ
จับรถเจ็ดสี่น่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ
อืมอาจารย์ว่าดังปั๊บนี่เขาเจ้าติดรถของเขา
เขาเจ้าถือคือดังแท้เจ็ดสี่แก้วจ้าสิออกบ่เจ็ดสี่
คือเขา
ฮะ ออกบ่เจ็ดสี่ ขั้นออกลองเด้อลองดังๆนะ
ให้เจ๊แดงถาม
เจ็ดสี่สิออกบ่ หืม แก้วจ๋า
เจ๊แดงถามเพิ่นด้วย
เขาว่ากลับ
เจ้าจ๋า เจ็ดสี่ออกบ่
เบิดมือสอง
เจ็ดสี่สิออกล่างบ่ เจ้าจ๋า
นี่สิออกบน
คิดเบิ่งดู ออกหรือบ่ออกเจ็ดสี่
ฟังเด้อนะผู้ชมเป็นว่าหยังวะครับ
เขาบ่เสียเนาะ
สิออกอยู่แมันบ่
อืม เรื่องหยัง
คันออกมาล่อให้ฟังแหน่ หัวเราะ หัวเราะ ถ้าออกหัวเราะให้ฟังเร็ว
อยู่ที่นก
แล้วมันมันพลิกแต้มอยู่ไว้ว่าพ่อใหญ่หันไปเอาไม้ข่อยอยู่นี่เด้อว่า โอ้ยอย่าไหว้ผมแปลว่าตัวเดี๋ยวบ่ถึงมาด่าว่าสิ
ชื่อของเก็บได้เลยให้เป็นบ้าที่นี่ก็เข้า
ถ้าฟังเสียง
นั้นตัว แต่ว่างวดนี้ตัวเก่าได้สิเล่นตัวเก่าได้เลย
เอาออกมาค่ะเอาออกมาถ้าฟังอยู่ค่ะเลขจะได้ค่ะ
อันเป็นยังไง เจ้าของเฮ็ดเบิ่งบ่
เพิ่นมาขอเลขนกแก้วเนาะค่ะท่านผู้ชมกิน
เด้อ เดี๋ยวค่อยเฮ็ด
วันนี้ทุ่มเราเป็นบ้าก็เลยก็เขาได้
แก้วจ้าเป็นดาราละมื้อนี้
อืม
เป็นดาราแล้วสวยแล้วดังแล้ว
ฟัง
บ่ได้มีแขกมาหาโดนแล้ว
หวยออกตัวไหนแก้ว ตัวไหน
แก้ว
บอกก็เป็น
จ้า แก้วจ้า หวยออกตัวไหนคะวันที่หนึ่งเนี่ย นิ่ง
เออมาแล้ว
หมดก่อนยังบอกเป็นโตเก้าหา หมดก่อนออกเก้าหาออกบอก
โอ้ยหัวกวน
บอกควร
แก้วจ้าแก้ว แก้วจ้า
ยิ่งเลขลางเก่ายังก็เก่า
แก้วจ้าแก้วเรียกออกตัวใดจ้า
ยิ่งเลขลางเก่าหกลางตัวเดียวเขาโอ้คือมั่นใจครับ
หกสี่เขาว่าให้เขายาก
หกสี่เขาว่าให้
ขึ้น ลงแสนคูณแสนเขามาคืนแล้วเขาให้สองหมื่น
เมื่อนี้ชื่อตัวใดวะนี่ค่ะ
ตอนนี้ยังบ่ได้ค่ะ
เอาเหยียดข้านมัน
ที่มีเลขถือเลขถือมาทางไหน ที่ได้เลขหกสี่มาทางไหนทางเมื่อกี้
ตะกี้เว่าน้ำเฮาเจียวเจ้า
บอก
แก้วจ้าแก้ว
นี่อะไรเดี๋ยว
เพราะว่าอันเพื่อนให้สามคู่ เพื่อนให้สามคู่
ออกตัวใดแก้ว
เพื่อนให้สี่หกเพื่อนให้เพื่อนให้สี่หกแล้วก็ก้อนมันก้อนสิคือฟิวสี่สี่หกสามคู่ ก็ซื้อสี่สี่หกบาทนี้เพื่อนก็เคอร์ฟิวสามงวดบัดนี้เพื่อนก็มาให้หาเก้า เพื่อนให้หาเก้าแล้วก็หกสี่แล้วก็เจ็ดเก้าเพื่อนให้สามคู่ ก็เลยสี่หกว่ามันออกไปแล้วก็เลยบัดที่นี้ก็เลยมาเอาหาเก้างวดนั้นกวดเก้าหาก็ได้
งวดเก้าห้า
ก็ได้อยู่แสนกว่าได้อยู่แสนแปด
ค่ะแล้วก็ยังเจ็ดเก่าอยู่เนาะตัวนึง
ยังเจ็ดเก้าตัวนึง
อ๋อเพิ่นให้เพิ่นบอกให้ได้บอก
เพิ่นบอกให้เลยเพิ่นให้ที่เพิ่นพักสามงวดนั้นเพิ่นให้งวดละคู่ก็เลยซื้อน้ำสามคู่นี่ซื้อหมุน
ไผให้นี่บ่ให้
เอากับบ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
นกบ่ให้
นกบอก
จ้ะ
นกให้
เพิ่นบอกเพิ่นบอกสามเพิ่นบอกสามงวดที่เป็นเคอร์ฟิวว่าหั่นล่ะ
อ๋อ
ที่รัฐบาลบ่ให้ออก
สี่หกว่าสี่
บัดนี้ยังเจ็ดเก้าคู่เดียว
เจ็ดเก้าคู่เดียว
ถ้าเพิ่นบ่บอกก็แสดงว่าคู่นี้ล่ะ
โอ้สองคู่นั่น
ออกไปแล้วจ้ะ
วัน ครับ
แล้ว
แต่งวดนี้ยังยังยังมันบอกท่านได้บอกอีกวันเสาร์
ยังบ่บอกจ้ะแต่ว่าอัน
เพิ่นบอกสามตัวไว้แล้ว
เพิ่นบ่ปากค่ะแม่นบ่ออกค่ะแม่นเพิ่นบ่บอกก็สิแม่นเจ็ดเก้าคู่นี้ล่ะ
ค่ะเพิ่นบ่บอกนะ
จ้ะ
ครับ
เพราะว่ามันสองคู่มันออกไปแล้ว
เจ้าของเพิ่นบอกครับ
งวดนั้นหาเก้าเก้าหาก็ออกไปแล้ว
เพิ่นก็จะบอก
สี่สี่หกออกไปแล้ว
ครับเพิ่นจะบอกอยู่สามคู่ครับท่านผู้ชม
นี่ยังเจ็ดเก้าคู่หนึง
ที่หวยออกมาก็ปรากฏว่าออกตามที่แก้วบอกมาได้เรียนครับท่านผู้ชม
เพิ่นถือว่าเป็นแสนกว่าคนบอก
แต่ว่า
ได้งวดละแสนกว่าอยู่บางหันซื้อหกสี่เขาเจ้ามาคืนแสนคูณแสนเขาเจ้ามาคืนเลยเหลืออยู่สองหมื่น
บอก
ใช่จ้ะ
เป็นเจ็ดเก้าก็ได้ครับท่านผู้ชม
มีสามคู่เนาะแต่ว่าออกไปสองคู่ยังอยู่
เพิ่นให้เพิ่นให้มาสามคู่สี่หกกับเป็นห้าเก้ากับเจ็ดเก้าเนาะ
เจ็ดเก้า
ออกไปแล้วสองคู่
สองคู่ยังเจ็ด
กับเจ้าของเปียกกับเปียกลงแงนหวดเก้าหาเก้าเก้าหาเก้ามันออกเลขความสินออกเชิงล่างเชิงบน
ค่ะ
ยิ่งล่าง
อ๋อ
เก้าหา
ยังเจ็ดเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมยังเจ็ดเก้าว่าท่านออก เอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเพราะเพิ่นกระถูกมาแล้วสองงวดแล้วเนาะงวดสี่หกหาซื้อว่าได้งวด ได้หน่อยงวดเก้าหาเพิ่นก็ได้แสนแปดนี่เจ้าจ้าเจ้าจ้าอยู่เพิ่น
บอก
ป้ายแดง
ถอยมาป้ายแดงมาเลยบอก
ปล่อยป้ายแดงเลยวะ
เพิ่นไปธุระอยู่
เอาใส่ป้ายแดงบัดนี้
เพิ่นไปธุระอยู่
อ๋อเพิ่นสิมาง่ายบ่นี่เพิ่นสิมาง่ายบ่นี่
สิมาหรอบ่
บ่
ป้ายงามอยู่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งป้ายรถเฮาเพิ่นออกป้ายแดงเฮา
ปิดโควิด
เพิ่นเว้างวดแล้วครู
เดี๋ยวก่อนทำมือนี้เขาก็มาอีก
ตั้งแต่โควิดพุ่นติมา
จ้ะ
บอกสี่หก
เพิ่นเพิ่นบอกสี่หกบอกห้าเก้าบอกเจ็ดเก้าสี่หกออกไปแล้วห้าเก้าออกไปแล้วยังเจ็ดเก้าคูณก็ออกเป๊ะเลย
อ๋อ
หวดเลย แต่ว่าส่วนมากจอกโกกราฟเพิ่นบอกห้าเก้ามันออกเก้าห้า
อ๋อเจ็ดเก้าออกเก้า
แต่ว่า
เจ็ดก็ได้เนาะ
มือกบกินตะเวนนั่น
ว่านี่
บ่มือหลายมือแล้ว
หลายมือแล้ว
อ๋อมือก่อนบอก
มือกบกิน
งวดก่อนนี่
ตะเวนผู้หญิงมากเขาเจ้าก็เขาเจ้าได้แปดแปด
ฮะได้แปดแปด
แปดแปด
เวลาซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อ
ประมาณซ้ำ
โอ้เพิ่นบอกบ่ครับ
จ้ะ
เพิ่นบอกแปดแปด
เพิ่นบอกแปดแปด
ครับผม
ก็ได้ยินน้ำกันอยู่
อ๋อ แปดแปด
ถ้าเทียมมันดวงของเขาเจ้า
ดวงไผดวงมันโศกไผโศกมันเนาะค่ะ
เพราว่าสิออกพรรษาเพิ่นสิมาคลองเก่าล่ะเด้
เป็นเป็นอยู่บ้านใดก่อนครับที่เพิ่น
เพิ่นอยู่กับโน่นผู้ดินจ้ะ
โน่นพ้นดิน
โน่นผู้ดิน
โน่นผู้ดิน
ทางโศก
โศกพิสัย
คนมัก
สี่ตัวเก่าบ่มีคนมัก
เจ็ดหกหกเจ็ดนี่นะ
อ๋อบ่ว่าสามงวดล่ะยังสิมาออกอีก
มันมาแน่นอน
นะ ลอตเตอรี่ เจ็ดเก้าอ๋อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ้าของบ้านเพิ่นเลขนกเด้อค่ะท่านผู้ชม เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ซื้อไว้หมู่บ้าน
เอาอันนั่นละ กรอบ
น้ำให้เอาน้ำเฮาป่ะแม่
อืมเพิ่นจ่ายเงินแม่เลยตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอันใดเจ้าใส่กรอบแล้วหรือบ่ใส่กรอบ
เอาใส่กรอบไปละ
เอาใส่กรอบ
เออ
มาเอากับพี เพิ่นก็เลยเอาน้ำเพิ่นถูกๆถ้าถูกเลขแล้วโอนไปให้เจ้แดง
ให้โชคให้มันที่พ่อกันเรื่อยๆอยู่ดอก เนี่ย เนี่ย
เจ้าแกอันนี้ออกเนี่ยแกโฟมออกอ่า แกโฟมออกอย่าให้ขาดเงินเด้อเงินใบใหญ่ๆใส่เจ้ายังสิได้หลายแมนอย่าเอาเงินไปเศร้าเขาเด้สิ เออ แกะออก นี่ล่ะ
ว่าสิมาเอาเงินนำเขามาหาเก็บเงินนำบ่ได้แล้วรวยมากทั้งพี่
นี่ล่ะนี่ล่ะเก็บไว้นี่ล่ะถูกแล้วนึกถึงเป็นพุทธคุณนึกถึงคุณบาอาจารย์เพิ่นดีแล้วเพิ่นมีของขลัง
ไม่ได้ซื้อตัวเก่ามาตัด
ที่เล่นตัวเก่า
ใบใหญ่ใส่
หลายตัวเลขใหญ่ซื้อแต่แต่คันที่เอาเน้นตัวเดียวนั่นละบ่เล่นอันนี้หรอก
ของเจ็ดมาค่ะ
ตบกระเป๋าเงินใส่โลดเอาใส่ใบใหญ่
หัวขึ้น
นะ
ร้านหัวขึ้น
ๆมือเลขออกมือเลขออกเจ้าตื่นขึ้นเจ้าบอกโลด มาเข้ามาเข้ามา เออเงินเงินล้านเงินแสน ตื่นขึ้นมาเจ้าบอกเลย
ใบลอตเตอรี่
แต่ยังว่าเอาหัว
เอาเอาจักใบ
ซื้อได้ซ้ำนี่ร้านบ่
บ่บ่หลายเอาเท่านี้ละ
มันบ่มี
นี่บ่อึดดอกมา
บ่หมายถึงเขามาขายอยู่นี่แม่
ลอตเตอรี่ครับ
นี่ยาละใบ
เก่าเก่า
นี่ละ
เป็นอาจารย์เลข
เอาหัวขึ้น
อ๋อเจ็ดเก้านี่บอก
เจ็ดเก้านี่ละ
อ๋อเพิ่นมักเจ็ดหกเลขตัวเก้าเนาะ
อืม ผู้นี้
มักเจ็ดหกเลขตัวเก่า
เจ็ดหกตัวเก้า เลขนะ
หัวขึ้นหัวลง
นี่ละเล่นตัวนี้ละเลข
พ่อบอกพ่อพ่อจะเองบอก
อืมเพิ่นนี่ละ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเพิ่นเชื่อนกเด้ นกบอกยังว่าหั่น
สิบสองล้านคิดเต็ม
ป้าด พิษตัวเดียวติ
ตัวเดียวทั้งหน้าแต่ที่ทั้งหลังจะได้ไกลเคียง
อ๋อ
จนซ้ำ จนซ้ำจนถือโอ้ยมาตรวจให้แน่มาสั่น ทั้งหลังนั่นเท่าบ่ได้ บุ่งไม้ว่าหกตัวตัวใดเนาะเขาก็ซื้อสี่สี่หกทั้งหลังเนาะทั้งหน้ามันผัดเบิดหาตัว
อืม
อันนี้ทั้งหน้าพิษแค่ของเฮาเป็นศูนย์ของคนเป็นหนึ่ง
ว้าย
คิดสวงหลังจนซ้ำนอนบ่หลับไปสามคืนแล้วรถ
ซ้ำถึงรางวัลที่หนึ่งดิ
เต้นเนาะ
ฮะ
ว่าให้จังไหวว่าสั่นเนาะ
มันมีอย่างละใบหนึง
เออเป็นลอตเตอรี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกันนะ
ใบหนึ่งก็ดีแล้วล่ะ
เดี๋ยวค่ะ
เอามาซื้อต่อใบหนึ่งสองร้อยอยู่เหนียว มาซื้อต่อใบหนึ่งสองร้อยนี่เจ็ดเก้าไหม
นี่อยู่บ่
ซื้อไปเพื่อดอก
ห้าเดือนจะเก่ามีมันบ่
อยู่ปุ่นก็หลายอยู่แต่ว่าว่า
เออ
เอามาเอาโศก เอาโศกน้ำนก เอาโศกน้ำบานนกเนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าแปดแปดเราลองไปอยู่ได้ไปบรรลุผู้ดินกระจกบ่ได้
ลองเบิ่ง
ลองลองอยู่เพราะว่ามันจะขอพรรษามันจะมาปองแปดไปแล้ว
โชคหมานค่ะท่านผู้ชมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเลขนกยังอีกคู่หนึงเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดี โชคดีถูกหวยหรือถูกลอตเตอรี่นะคะอ้าวแก้วจ๋าจะกลับแล้วนะคะ
เก้าหานี่เด้เห็น
เจ้าจ้า
ไงยิ่งอยู่นี่ท่าน
เจ้าจ๋า
ว่ามันติ่มแล้วไปดึกอยู่หุ่นสองหมื่น
ไปแล้วนะ
ยิ่งเลขล่างตัวเดียวกันเนาะ
ไปแล้วนะ
ออกยังไงเลขล่างมัน
ออกเก้าเจ็ดเหรอ เก้าเจ็ดใช่ไหมใช่ไหมออกตัวไหนคะเอาพูดให้ฟังหน่อยก่อนกลับเลย เร็วก่อนกลับออกให้ฟังพูดให้ฟังหน่อยคุณเนี่ยจอบฟังเฮาเว้านั่นน่ะเฮียงหน้าเฮียงหลังอยู่
ออกหกสี่เลขล่าง
กลับนะคะ กลับนะ
เพิ่นให้มาสิบ
กลับนะ
สิบแปดงวด
กลับนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อะไรมาซื้อ
บ๊ายบาย
แต่ก่อนก็พาเพิ่นให้มา
โอ้ยไปแล้วเบาๆนะ
ส่วนมากจะเป็นบุญนะครับ
เป็นบนจะเป็นล่างแค่
แก้วจ้า
อืม
แก้วจ้า
บ่ปากท่าไงเฮ้ย
เลขหมุนเลขหมุนกระถือ
ท่าไงแท้น้อ
เลขหมุน
หนึ่งสี่สอง
พวกเขาถือมาแล้ว
หนึ่งสี่สองเออหนึ่งสี่สองกระดังเด้
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สองกระดังอยู่
หนึ่งสี่สองเขาซื้อไว้สิบใบ
อืม
เจ้าเนี่ยเขาเจ้ามีหอกแข้งหอกน้องเงินกันหกล้านเนาะ
แม่นอยู่
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เขาเจ้าถูกสิบล้านบ่
แก้ว
เขาถือกันใบหนึง
อ๋อใบหนึ่ง
งวดก่อน
อ๋อ
งวดบางยานี่ให้บ้านโน้นย่างถือสองใบ
อืม
ว่าบ้านเพื่อพอไล่ไปบ้านน้องหลวงถือใบหนึงประมาณนั้นสามใบ
บ่รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
โอ้งวดนี้เขาเจ้าได้สองสี่สี่สอง
เขาเขาซื้อสองสี่ไว้หลาย
อืมเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะท่านผู้ชมออกตัวใดกันออกงามหมด
เอาลงมาบน
เอาเอาลอตเตอรี่มาให้กันเบิ่งเลยซื้อตัวใด
จ้าตรงมา
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะในคลิปนี้ คลิปต่อไปเราจะไปตามหวย ต้นปวกค่ายพญานาคให้
ผ่านปั๊มน้ำมันพีที
เบิ่งนะคะ
ผ่านปตทมา
อันหนึงป้ายทะเบียนรถตัวใด
ป้ายทะเบียนรถ
ตัวใดป้ายแดง
ศูนย์ห้า เอ้ยแม่นบ่วะ ศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งอ๋อหาเจ็ดหนึ่งป้ายทะเบียนรถใหม่เพิ่นเนาะ
เอารถใหม่มันออกรถใหม่บ่
แม่น
รถใหม่ป้ายแดง
ออกงวดใหม่ป้ายแดงศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งค่ะท่านผู้ชมอ้าวล่าท่านผู้ชมจริงแล้วบัดนี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะคลิปต่อไปเราจะไปหาตามหาโอ้ยนางกวักกวักเงินกวักทองเข้าบ้าน เขาจะไปตามหา ไปปวกขึ้นเฮี้ยนข้าเจ้าค่ายพญานาคค่ะ นะคะ ติดตามให้กำลังใจเจ๊แดงได้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ